สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผม TUM Fishing Show ก็ มาตกปลา หน้าดินนะครับ แล้วก็มาเล่นสปิวด้วย ไม้ก็เป็นไม้อ่างเก็บน้ำคำลิ้นควายนะครับ อ่างเก็บน้ำคำลิ้นควายคืออ่างเก็บน้ำทับไฮนะครับ อยู่ตรงนี้ ไม้ก็อยู่อำเภอหนองแสงนะครับตำบลแสงสว่างอำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี วันนี้ก็จะมีนาก้านนะครับ ตามมาทีหลังก็มีน้านะ แกมาก่อนแล้วครับ ก็สองท่านนะครับ ก็ยังไม่ได้ตัว ก็ก่อนที่เราจะไปตกปลา ครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆนานาขอบคุณ เอฟ ซี และผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องตกปลาเล็กช่องนี้ ด้วยดีเสมอมานะครับ ช่วงนี้ก็สถานการณ์ โควิด สิบเก้า ก็ระบาดไปทั่วทุกที่นะครับ เราก็ออกมาหาอยู่ตามธรรมชาติดีกว่านะครับ ดีกว่าอยู่ในเมืองนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปลุ้นกันนะครับ ภารกิจของเรานะครับ ก็มาตามหา นางฟ้านะครับ มาตามหาปลานิล มาตกปลานิล ลองดูว่าจะได้ตัวหรือเปล่า หมายนี้ก็เคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้ตัวนะครับ ไม่ได้ผลงานก็เลยไม่ได้มีคลิป ให้ลงนะครับ ก็วันนี้ก็มาลองดูกัน เผื่อมีแต้มนะครับนะก็ได้ไปแต้ม หนึ่งละปลาขาวได้เป็นปลาขาวไซส์งามเลย เพื่อการเสียเวลาครับ ไปลุ้นด้วยกันครับ อ๋อนะแกได้อีกแล้วครับ ปลาขาว ไซส์งามๆเลย แกเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ตัวใหญ่เลยนะนี่ แกโดนแล้วครับโดนแล้ว กินคามือแล้วครับ จังสบายแท้
ดึงสายพันเดียวทำไม สูอยู่ ไปเบิดสุหลังเลย
โดน ไซส์ใหญ่แล้วครับ โอ้ปลานิลโบครับ ตัวนี้ อาจจะไซส์โล
แบบนี้ไหมฝ่ามือสิ
โอ้โห
โอ้โลเอ็ด
น่าจะโลกว่าเลยครับ
ปลาอ้วนดี
ตัวนี้
อ้วนดีอยู่
อ้วนปักครับ <laughs> ของเรายังไม่โดนแล้ว ฝนตกครับวันนี้ นะแกโดนละ ไม่รู้ว่าปลาอะไร โดนละโดนละ
โอ้มันเป็นขาวเนี่ย
โอ้ลอกออกเลย
เอาเอาเลย
ไปยังครับไปยัง วันนี้บ่
พอแล้วตัว
ไง
ก่อนเลย
โอเคไง นินใหญ่แล้วครับนินใหญ่ นาโดนอีกแล้ว ของเรายังไม่โดนได้ปลาขาวไปตัวหนึ่ง เมื่อตอนฝนตกครับ ช่วงนี้ บรรยากาศฝน ตก เต็มเลยครับ นะครับ ฝนตก ผมก็โดนไปตัวหนึ่งเป็นปลาขาว โดนสองดวงวิ่ง ไม่ได้ถ่ายนะครับเนื่องจากฝนตก ก็ไปลุ้นกันต่อครับ ครับนะนะคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เนื่องจากฝนตกแรงมากครับเปียกหมดเลยผมก็เก็บเบ็ดเก็บอะไรแล้วนะครับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ อ่าผลงานก็ได้ไปแต้มหนึ่งผมก็ให้นะที่ตกด้วยกันไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับ น้าแกก็ได้ไปหลายแต้มอยู่นะครับ ก็ ไว้ ไปเจอกันใหม่นะครับสำหรับพี่ๆนะนะท่านไหนนะครับที่เข้ามารับ ชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ ฝนตกครับ ไม่ไหวเปียกยันไข่เปียกหมดเลยผมได้แก้เสื้อผ้าออกเสื้อผ้าก็ไม่ได้เอามาเปลี่ยนนะครับ <laughs> เสื้อผ้าก็ไม่ได้มาเปลี่ยนโอ้ตกแรงมาก เดี๋ยวยังไงก็ ไว้เจอกันใหม่ครับ อี พี หน้า อี พี นี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับไว้มีโอกาสมาแก้มือใหม่ที่นี่นะครับ ก็ถือว่าปลาไซส์สวยครับปลานิลไซส์โล ไซส์โลขึ้นเลยไว้ทำเหยื่อมาใหม่ก่อนนะครับแล้ววันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ